สวัสดีครับทุกคน หลังจากหายไปนานวันนี้เรากลับมาพร้อมกับความโหด
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบกูชุบกู
โอ้ย โอ้ย
ชุบกูชุบกู
โอ้ยกูจะตายกูจะตายโอ้
ชุบกู ชุบกูฮ่า
I found DG man I found DG
แบบ เฮ้ยดีดี
และตึงเครียดในโลก Minecraft เฮ้ยเย็ดแม่ไม่เหลืออี้อะไรเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยจะตายตีอะไรนักหนาวเฮ้ย
เอาไปเลยไอ้สัตว์ทำตัวกูพูดกับแม่งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮียเล่นเหลือหนึ่งหลอดแล้วไอ้สัส
คิวมีเนื้อซอมบี้ป่ะเอามาแดกหน่อยดิ
กูไม่มีแรงนั้นอะตอนเนี้ยกูมีแต่ตัวเปล่า
วันนี้ผมก็จะมาสู้กับปรสิตที่สามารถกลายร่างได้เรื่อยๆ จนไม่รู้จะระวังอะไรดีเลย แถมในระหว่างการผจญภัยนี้จะมีการทะเลาะกันแบบไม่มีใครยอมใคร มาดูกันว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอด ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และเตรียมตัวให้พร้อมกับการกลับมาครั้งนี้นะครับ ไปลุยกันเลย เอาละครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งในช่อง YouTube ที่ไม่ได้ทำมานานเขินมากเลย ไม่ได้อัดนานละ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ mod Parasite เอ
เอะ
ดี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 
ไหนก็มันแนะนำตัวหน่อยครับ คุณคนแรกเลยอะแว่นชื่ออะไร แนะนำตัวนะ
ชื่อคิวครับ
กูนั่นกู
อ๋อ
เอาดีๆเอาดีๆน้องชื่ออะไรน้อง
ชื่อครับ ชื่อแจ็คกี้ครับ
ชื่อกูไอสัตว์ชื่ออะไร
ชื่อครับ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 คือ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 
มึงชื่ออะไร ฮะ น้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไร
ผมชื่อคิวครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะ คือกูไม่เคยเล่น mod Parasite มาก่อนเพราะฉะนั้นกูก็จะตัดต้นไม้อย่างแรกเลย
มันทำไมมันตัดไม่ได้วะ
อ๋อแม่งเป็น Parasite สมจริงไอ้เหี้ยกูเคยเล่น RL ครับอยู่ต้องไปทุบ gravel แล้วเอา gravel ไปทุบกับหินอีกที
A few moments later.
มันไม่มีนะเว้ยเฮ้ยนี่ไงเ
เฮ้ยของกู
เฮ้ยยังไง
ฮ้ยเฮ้ยของ
โอ้ยโอ้โหกูอุตส่าห์ตัดมา
คิวมันตัดไงวะคิว
มันต้องตัด
ไม่รู้ว่ากูตัดก้านใหญ่ๆอ่ะก้านหนาๆอะ
ต้องตัดเนี่ยต้องตัด
เดี๋ยวกูตัด
เอ้ยเอาไม้มาให้กูเอาไม้
เราต้องตัด
กูต้องตัด
อ้วมาเอาไม้อ้ว
อะไรของกูของกูมันของกูแล้ว
ได้ได้
ของกูของกูของกูอย่าอย่าอย่า
<laughs>
ไปคนละต้นดีกว่า ทำไมเราไม่รีบฆ่าแกะวะ กูเริ่มรู้สึกอันตรายหลังจากมันผ่านไป
อุ้ย
เนี่ยโอ้โหไม้มาเป็นก้อนเลย
มันปิดไอ้มุมซ้ายบนไงวะกูกดมั่วๆแม่งก่อนให้มันปิด
เฮ้ยทำไมอะไรได้ลูกโอ๊กมาด้วยอ่ะ
อุ้ยแม่งตัดทีล้มทั้งต้นเลยเว้ย
ตึง ตึง
โคตรชอบเลย โอ้ยมาเยอะมาก
เฮ้ย แจ็คทำให้กดโอเสกไก่ออกมา
เอ้ยกูจะไม่กดแล้วกัน
ตายอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อ้าวมันไปแล้วกูยังไม่ทันกดเลย ใช่ยังไม่ทันทำอะไร
อ๋อมันไม่ใช่ไก่ด้วยมันคือเป็ดไอ้เหี้ย
อ่ะมันคือเป็ดเหรอ
วะ เดี๋ยวนี้มีเป็ดเดือ
กดโอเพื่อเสกกู
วัวตัวผู้
<laughs> เฮ้ยรีบฆ่ามอนก่อนที่แม่งจะติดเชื้อหมดนะเว้ยไม่งั้นอดแดกนะเว้ยไอ้เหี้ย เอาละครับทุกคนคงสงสัยว่าการที่มอนติดเชื้อในParasite นั้นคืออะไรก็ทุกคนเห็นด้านหลังผมไหมครับใช่ไอตัวด้านหลังผมมาแหละนั่นก็คือการที่ตัวอ่อนของ Parasite หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นแบบว่าหนอนของ Parasite ไปเข้าไปในร่างสัตว์จะเกิดการติดเชื้อขึ้น ทำให้เวลาเราฆ่าสัตว์มันก็จะออกมาเป็น ซึ่งในวันแรกๆมันก็จะไม่มีการทำให้สัตว์เป็น Parasite พวกผมก็เลยรีบฆ่าก่อนนั่นแหละโอเคไปกันต่อแม่งเข้าสิ
เราต้องรีบทำเตียงนอนก่อนนะเว้ยอย่าเพิ่งทำอะไร
ฮะ
ครับเตียงนอนก่อนอันดับแรก
กูบอกให้นะถ้าพวกมึงไม่ฆ่าตอนนี้นะตอนหน้ามันมาแดกมึงแทนนะจากจะได้แดกมันมาแดกพวกเราแทนนะไอ้เหี้ย
ซึ่ง แอคทีฟนี่คืออะไร
จะมืดแล้ว
อเมริกาโอเอมา
หาแกะอีก หาแกะอีก อะไรวะ หาแกะอีก4ตัวไม่ดิหาแกะอีก5ตัว
อุ้ยตัดทีเดียวแม่งล้มมาทั้งต้นเลยเหรอ ตุ่ม
ต้องตัดจากโคนอะ
คิวมึงหาแกงเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเพื่อนเกิด
เจ๊ก็ดีตัวนึง ตัวดำๆเลย
กูจะไม่ยุ่ง
อะไรนะตัวอะไรนะ
<laughs>
ตัวดำดำ
I found DD man I found DD
เฮ้ยดีดี
I found DG man
ไปอมมาเลยพี่ อม
I found DD man
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่บูลลี่
โอ้ใครอยาก กูค่าของแกอีกอันหนึ่งเลยจะครับแจงนอนนั่นแหละ เราต้องขุดรูอยู่ป่ะแจ๊ค
ไอ้เหี้ยนี่เล่นมุกเลสิกนะครับ
กูครับเตียงนอนได้ละพอดีเลยตามมา
กูก็ครับ
ไปฆ่ามาแต่
ก็ขาดขนแกะอีกอัน
ขาดอีกหนึ่งอัน
เฮ้ย raptor เกิดต่อหน้ากูเลย raptor ช่วยกูด้วย
อะไรดีๆเกิด
ช่วยกูด้วยมึงอยู่ไหนกันน่ะ
Bro, where is the DD man? Where is the DD?
นุ้ยนี่นี่นี่
ไอ้แจ็ค
นี่แมลงคีนุย
ไอ้จะบอกว่ามึงเจอแจ็คจะบอกนะว่ามึงเจอ
มึงมา
R A
นี่มานี่มานี่มึงจัดการมาดิ
นอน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 ต่อบล็อก ขึ้นสูงสูงแล้วนอน
ไม่มันบินได้นะเว้ยปรสิตบางตัว
ยังไม่เข้าเฟสหนึ่งอะเพราะฉะนั้นกูนอนเลย
ไอ้แจ็คคอ
นอน
กูยังได้เลยอ่ะ
ฮะ
ขัดขนแกอีกอันหนึ่ง
เอาไป
กูหลับคอ คอ
<laughs>
คอ
เฮ้ยซอมบี้มาเฮ้ยเอามัน
แจ็ค
โอ้
ตีกูมันตีกู
ยไอ้เกอร์ช้า
เก้อโอ้ยเฮียแล้วมึงตีมาหากูทำไมเล่า
แจ็ครีบนอนหน่อยพี่ผมรีบแล้ว
กูแหละเศร้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เย
เฮ้ยมันถือ้ดาบมันถือดาบมันมีดาบเอ้ยมันมีขวานมันมีขวาน
ถึงชาลิตาลาลาไปไป
ดับไหมไม่ดับเหรอ
ไม่ดับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยปรสิตปรสิตปรสิต
ว่าเราต้อง
อะไร
ไอ้เชี่ยมันโดดได้ด้วยมันโดดได้ด้วย
ว่าเรา
ฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ยเฮ้ย
อยากรู้ว่าเราต้องสร้างบ้านอยู่ในถ้ำไปแหละ
มันโดดทำไร อ่ะมันทำอะไรของมันอ่ะ
DD was jumping.
เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับพวกผมก็ได้ศึกษาเป็นทฤษฎีของปรสิตนะครับ
มันกำลังหลับ เป็นดิ
ดูพฤติกรรมมันนะครับ โอซาร่า มันตัวนี้มันชอบกระโดดย้องแย้งย้องแย้ง
เฮ้ยโอ้โหซอมบี้จับ
คล้ายกับดิด
ส
แต่
ดี้
เตล
ตอนนี้มันโดดมา
พิกัก
มันโดดมาหากูแล้ว
เฮ้ยทำไมพวกซอมบี้พวกมอนมันใส่หน้ากากกันวะ
อันนี้หินอะไรวะ
กูไม่รู้แต่กูติด infected
กำลังขุดหินอยู่ได้ขุดหิน กูขุดลงมาเรื่อยๆอ่ะ
Do it again เอ้ย Ender Pearl drop อะไรวะ เข้าตัวกูเฉยเลย Ender Pearl drop ได้ไงวะ
แม่งเฟี้ยวอ่ะขุดเตียงเอ๊ะกูวางไว้นี่แหละกู save ด้านบน
ไม่มีใครมีฐานเลยเหรอ
Horny I know you love me I don't care Suck my taste very well ก็ตัดออกเด
เฮ้ยมึงเอาเนื้อกูไอ้สัตว์
อะไรอะไรกูตัดมากูทำเอ้ยจะตาย
ปีก็พอๆกัน
เฮ้ยมึงแบ่งให้กูมึงดิ
โอ้ย กูจะตายไอ้สัตว์
ถ้ามึงหยิบอีกชิ้นนะมึงได้รู้แน่นรกเป็นไงไอ้สัตว์
เป็นยังไงอ่ะ
ฮ่าท้าทายไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเจอถ่านเว้ย
เจอกัน อันนี้ Baby Oil โอ้ my god โอ้ my god แจ็คกี้เจอออย
ทำไมเนื้อไก่
แจ็คกี้แอนดู ฟังไปฟังมาชื่อก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
แจ็คกี้กับ
มึงตะกะไหนเนี่ย
นี่มีทาน
พูดอะไรพูดดีๆนะน้องขวานพี่ยิ่งอยู่ไม่ค่อยนิ่งอยู่
สวัสดีครับพี่ใจเย็นครับต้องรีบสร้างบ้านแล้วนะตอนเนี้ยไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนอยู่บนโลกเอ้าอาหารกูอะเฮ้ยใครขโมยอาหารกู
โอ้ยหน้าหิน อาเกอร์กูปลอบใจไอคิว
เอ้ยหินสี่ก้อนกู
น่าจะขโมย
หินสี่ก้อนกู
นี่นะครับดูพวก
ขโมยเหี้ยอะไร
ห่วง ไม่ห่วงหินนะครับ
เดี๋ยวผมไปทางนี้ต่อพี่ลงไปเลย
มันจะมีคนนึงเว้ยมันจะมีคนนึงในกลุ่มเราเว้ยเกอร์ที่แม่งจะวิ่งเล่นอยู่เฉยๆอะเสร็จปุ๊บพอเราขุดของมาเสร็จปุ๊บใช่ปะมันก็จะเอาของเราแบบว่าเอ้ยขอหน่อยขอเอาไปคราฟดาบหน่อยดิขอหน่อยนะ
อะไร ได้ยิน
สักคนนี่แหละเฮียในกลุ่มเราอะสักคนนี้อะ
เออกูหาวิธีคราฟดาบอยู่
นั่นไง
หาวิธีคราฟดาบอยู่
ยังผมกำลังตอนอยู่เลย
แบบขุดเหมืองเสร็จแบบเหล็กกูออกมาเหล็กแบบว่ายังไม่ทันได้อุ่นเลยแม่งขอเหล็กหน่อยดิจะคราฟดาบอะแล้วก็ไปตัวแตกตายเฮียดาบหายจริงป่ะคิว
อืมคราฟอย่างนี้นี่เอง
จริงป่ะคิว
แจ็คทำไมแล้วไม่เอา
ได้หลักสูตร
ที่กูพูด
มาครับวะ
ละฮะ
ที่กูพูดมาเมื่อกี้
ไม่จริงไม่จริงใครก็ไม่รู้ไม่จริงผมขอค้านครับผมขอค้าน
จะไปลงทำต่อนะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าบุกเลย
ทำไมกูติด slowness วะ
กูก็เป็น
เฮ้ย raptor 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 หวยสัตว์กูมีคาตานะโยชิเทงไข่
กูไม่ติด
เราไปอยู่ใกล้เราจะอายเหรอเราต้องใส่หน้ากากวะ
เออ
กูไม่เป็นไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ย dungeon dungeon ตรงกูมี dungeon ไปสำรวจกัน แต่กูขอฆ่า raptor ก่อน
สตาร์เลยอยู่ก็โผล่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบกูชุบกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายโอ้
ชุบกูชุบกู ชุบกูชุบกู
ทาซาปะ
เฮ้ยเอาดาบให้กูด้วยเหรอโอ้ยคนดีจังเลย
กูให้เพราะกูใช้คาตานะ มาเลยพวกแรปเตอร์
ไอ้หนังแรปเตอร์ไว้ทำอะไรวะแจ็ค
ไม่ได้เก่งไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์โดนกูฆ่าแน่พวกมึง กูมีคาตานะ
ไอ้แจ็คหนังแรป
ก็เลยอะไรคือ Call the Hive กูติดสถานะ Call of the Hive
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Parasite คลาสแรกจริงๆก็อยากให้มี part ต่อนะแต่ว่าขอ 10-20 ไลค์ได้ไหมอะพอดีแบบว่าเหนื่อยมากเลยการตัดคลิปโอ้ทุกคนนะขอ10 ไลค์ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย